มาส่งอาหารงัวพี่น้องมันมักกีดกับหัวอาหาร ทั้งฟาร์มงัวเพิ่นบ้านเฮากับบ้านเฮา
บ้านโพนสูงพุ่น
โอ้บ้านบ้านโพนสูงแต่ว่ามาเฮ็ดคอกอยู่บ้านบ้านหนองอันนี้หยังนี่
บ้านหนองแซง
บ้านหนองแซง
แม่น
โอ้หน้าเฮาอยู่นี่เลยบ่
หน้าอยู่นี่ละ
จักไรหน้าอยู่นี่
บ่หลาย
โอ้อันเฟืองนี่ก็แม่นของเฮาบ่ข้างลึกนี่
แม่น ที่บ่นี่ก็แม่นเบิดละ
โอ้นี่หญ้าก็มีตัวนี้
พุ่นปลา
น้ำสูบใส่ๆนี่
เอาแผงโซล่าใส่ก่อน
โอ
ดึงมาจากห้วยพอเราเขาจะดึง
้ เนาะ โอ้ทีเป็นลงเบิดเลยครับอันอันนั้นไหมเอาอันลงก่อนก็ได้สิบสอบ เอาหัวอาหารลงสิบสอบไปหนึ่งสักก่อน โอ้ เอาหัวแดงตัวนี้ไหม ซื้อมาทั้งหมดเลยบ่นี่หรือเลยลูกลำเฮาอยู่
ได้ลูกอยู่ นี่ก็ได้ลูกมาอยู่
โอ้โอ้ขอกแน่นดีเนาะ ปล่อยไว้คนบ่อยู่บ่หรืออยู่อยู่นี่
ก็นั่นละตัวอยู่ให้
โอ้มาเบิ่งงัวเพิ่นพี่น้องโอ้อันอัน เป็นบ่ได้ล่ามนะ ปล่อยอย่างเดียว
ปล่อยไปกันเสียกับมันนั่นเนี่ยเขาก็ผูกไว้ล่ามไว้
โอ้
เสียขึ้นเรื่องให้เนี่ย
ลงทุนหลายปานใดนี่ทั้งเบิดนี่
หลายตัว
เป็นแสนสองแสนพุ่นติ
งาน
โอ้นี่
มันก็ได้ซื้อรถน้ำครับอันนี้เรารัก
อืม โอ้ขี่บ่ได้เอาไปใส่หญ้าบ่
แต่ว่าประทันน่ะมีเวลาอยู่นี่มันตะแก่เพียงเอาลงแล้วอยู่
อืม แน่นพ่อว่อในคอกบาดนี้
แต่ว่าสิขยายคอกมาพี่เราออกข้างนอก
เออเออเฮ็ดขยายจังหน่อยเนาะมันแน่นพุ่นเนาะ
ตั้งสิเฮ็ดไว้อยู่นี่
โอ้น้ำน้ำสะดวกสบายบ่แถวนี้
เออน้ำมันก็เอาน้ำตัวนี้แล้วน้ำตัวนี้เราน้ำคู่เปียงไปโดนเรา
เอามันมีสาบ่นี่
แม่น
เปียงลงเลย
เปียงลงโดนแล้ว
โอ้เฮาปลูกหญ้าหยังบ่
บ่ได้ปลูกหยังห่วย
เอา โอ้นี่มันหน้า
เขาสิไปหยังไปหยังมาหยังอยู่นี่
หน้าเฮาเบิดแม่นบ่อันนี้
แม่นเขาล้อมไว้นี่พุ่นฮอดห้วยพุ่นละ
ในหัวนี่ ใส่หัวอยู่ไส
เนี่ยป่าไม้
เอางัวข้างใต้กับงัวเฮาบ่
บ่ว่าน้อง
โอ้ดินฮอดป่าไม้พุ่น
เออป่าพุ่นละ
โอ้อันนี้บ่ได้ปลูกหญ้าเนาะ
บ่
มันปลูกบ่ได้บ่หรือจังได
ได้ <laughs> บ่ปลูก
โอ้
คันปลูกงัวก็สิย่ำก้อนนี่นะ
อืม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 
ก็อยากได้น้ำขนาดนั้นเป้งหันล้นล่ะ
เอา เปียงท่อออกมาโลด
แม่นเปิดเดี๋ยวนี้ก็
บ่ได้ยากเด้ว่าซั่น สำหรับอยู่อยู่ข้างเปียงใต้นี่เปียงน้ำใส่โลด มันมันเบิดบ่น้ำบัดนี่เบิดเป็นบ่
บ่แล้ว
เบิดปีแล้วไปมาแต่ใส่น้ำ
นี่เรา
ห่วยมันสบายปานนี้ตัวนี้แหม โอ
เอาที่รอดนี่
้ พูดอ่ะ น้ำบ่ได้ซื้อ เบิดแรง
หมดแรงเรายังเสียอยากเปิดก็เปิดใช้
โอ้นี่แม่นมื้อเลยเนาะ โอ้น้ำเบิดแรงเบิดฝนเพิ่นว่าไหลจากจากจังซี่ น้ำเข้มบ่
บ่
โอ้คือบ่ปล่อยลงโอ้มันนั่นน่ะเนาะ
มันก็ปล่อยก็ปล่อยก็ปล่อยแผงมันก็หัน
โอ้แผงก็มี เอาไปเอาแผงให้จังน้ำมันนี่มีอยู่ได้ซื้อบ่นี่
ไหนแผง
น้ำน้ำนี่ได้ซื้อบ่นี่ น้ำได้ฟรี
เอาก็น้ำที่เราปีกายก็ยังไม่จกสายนี่เนาะ
โอ้น้ำฟรีพี่น้องเว้ยพุ่นน่ะ
เห็นว่าเฮ็ดทาง
โอ้ยมันข่อยหันมีน้ำฟรีจังซี่ข่อยสิให้หญ้าเขียวเต็มหมดเลยเดินนี่
ว่าจะเป็นไปญาตินั้น แล้วว่าอยากเป็นหางงัวพวกกันก็ปล่อยมากันสินะ
โอ้
ว่าจะซุ่มซุ่มว่าจะไถปลูกข้าวโพด
บ่
งานมันเลยว่าโอ้ยมันกันทั้งของน้องว่าซั่น
เออนี่มีพี่น้องน้ำสะดวกสบายไหม ได้การเลยน้ำไหมเธอเดินก็มีอยู่ในน้ำก็มีแต่ว่าหญ้าบ่มี
เออหญ้าบ่มีขาดหญ้า
ขาดแต่หญ้าอย่างเดียว
งาน จะว่าได้หาเพียงต้นไว้ยืน
โอ้ นี่คอก เลี้ยงมาจักปีก็ปีนึงแล้ว
มันที่สิฮอดปีละ
อืมแต่ตอนซื้อนั่นก็สิบ่แพงหรือแพงอยู่งัว
มันโตแล้วแต่
ได้ขายเที่ยไปนี่
บ่
มันมันได้ลูกแล้วเฮาจักตัวบัดนี่ปีนี้
ปีนี้มันเขาจะได้ ตัวนี้ตัวนึง
แต่แต่พัดเลี้ยงมานี่ได้จักตัวแล้ว
มันสองสามตัว
โอ้เพิ่งได้สองสามตัวเนาะ โอ้นี่ขี้มันจะเอาไปใส่หญ้าเอาแก้ไปใส่ดินนี่ปรับปรุงดินนี่ โอ้โซล่าก็มีแผงโซล่าก็มี
นี่หมดหมอนอกมัน
พูดหมอนอกก็มีมีครบบทอย่างเนาะบ่ได้เลี้ยงยากเนาะ
ปล่อยปล่อยเข้าไปมันก็บ่ไปใกล้ลวดดิ
โอ้ยมันย่านเนาะ
แม่น
ก็ว่ามันยังจอยปานใดดอกเนาะ
โอ้ยก็
อืม
คือว่ามันขาดหญ้า
ขาดหญ้า
มาขาดช่วงวางเฮ็ดให้
โอ้ เอามันเอามันมันต่อทอมาผีก็ได้เด้แม่นบ่
ได้แล้วต่อมา
เดินท่อมาลงตรงนี้เนาะ
แม่น
ไหลมันอาบไปจังซี่เนาะ
บ่ได้ไอ้เฮ็ดยากตัวนั้นไปอัดตัวนั้นไว้เพียงมันมันก็ลงมานี่รถ
โอ้น้ำง่ายง่ายพี่น้องนี่แม่ ทางน้ำมาอันนั้นก็น้ำสิได้ฟรีๆบ่ต้องใช้พลังงานหยัง
ป้านหันออกก็รถไถไปซุกใส่หันดันไว้แล้วก็เพียงน้ำมันก็มา
โอ้มานี่ก็ตัวลงนี่ก็ไปนี่
ไปน้ำกันเบิดแล้วอยู่นี่เอา
โอ้น้ำสะดวกสบายบ่ต้องไปใช้แผงโซล่าร์มันยากนะ
มันเลยเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดแล้ว
น้ำมันมาพึ่งมาบ่
ฮะ
น้ำพึ่งมาบ่
น้ำไหน
น้ำมันนี่พึ่งเขาจังมันพึ่งมาจกบ่
โอ้ยมันก็หลายปีแล้ว
หลายปีละ
หลายเก่าเนาะได้ก็จะมาจกเสริม
โอ้ได้การได้การ
เจ้าทางก็จะหัวจะเฮ็ดนี่
โอ้ทางที่มาใหม่
แม่น
อันเทิงๆก็สวนยาเฮา
สวนของกระเจ้าซุ่มเออสวนหญ้าป่าหญ้าของเฮา
ดินเฮาบ่
แม่น
โอ้ นี่ก็มีห่วยว่าซั่น โอ้น้ำดีเนาะทางนี้เนาะ
อยู่ใกล้น้ำแน่ก็ได้ว่าจะ
โอ้อุปกรณ์รถไถเจ้าของก็มีบ่แม่นบ่
นี่เนาะ
มีเบิดโอ้
อันนี้ก็มันสิออกลูกอยู่บ่กี่มื้อนี่
โอ้นี่เนาะ
แม่น
โอ้อุปกรณ์เราครบหมดซุอย่างซุแนวน้ำก็มีแม่น้ำแบบไหลมาบ่ได้ซื้อยากน้ำแหม
ตัวนี้ซื้อบ่เบิดเบิดปีนี่
อืม เนาะ เบิดปีเป่งเอาโลด
เปง เปงเอาอย่างเดียว ปีกายกับเปงบ่ได้ทั้งแต่จกซ้ำปีนี้แห้งขยายหนองออกกว้างแห้ง
อืม เฮาใส่ผู้เดียวบ่หรือผู้อื่นก็ใส่คือกัน
ไม่ไผใส่มิแต่ไผเจ้าของ
โอ้ได้การนะเนาะบ่ใช่เจ้าของใส่ผู้เดียว
ผู้ใดก็ ใส่ผู้เดียว
โอ้เจ้าเอาหญ้ามาปลูกด้วยแนะนำเอาหญ้ามาปลูก
เอายายังอ่ะ
หญ้าหลงก็ได้หญ้าหญ้าหลงน่ะหันน้ำหันน้ำไหลใส่หญ้าหลง
ยาลงเลยเปง
หญ้าหลงซุปเปอร์แม็ก หญ้าในก็ได้เร็วอยู่หญ้าในแพงกว่าล่าก็มี
เขาอยากปลูกอยู่แต่ว่าบ่เฮ็ดน้ำ
อืม ไผบ่เฮ็ดเจ้าบ่เฮ็ด
แม่นเมียเนาะ
เอาบุมันบ่ได้ปลูกอย่างนี้ปลูกหญ้า นี่แหมเจ้าไถปั้นเป็นตมให้มันเป็นตมแล้วเป่งน้ำคือโตกาเอาท่อนมันโยนลงเลยวี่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 ลงโลด
โอ้ วีไปเลย
วี่ไปแล้วก็เอาไม้ลากเต็งให้มันเต็งใส่ตมมันซื่อ
โอ้มันเกิน
แล้วก็ให้มันแช่น้ำอยู่บัดนี่ หันน้ำไหลคือเจ้านี่ใส่หญ้าหลงเลยนี่คนแนะนำใส่หญ้าหลงน้ำมันเพียงกันบ่นี่น้ำนี่
ไป
เสมอกันบ่เวลาเป่งเป่งใส่นี่
อ๋อเปียงมานี่บ่เขานี่ตัวนี้สิเปียงไปหันตัวนั้นก็ลงไปหัน
แต่ว่าน้ำมันมันบ่สูงบ่ต่ำหรือให้หน้าเสมออยู่
ไอ้หน้ามันอยากตำไปทั้งพุ่น
โอ้
ปล่อยหน่อยนึงตัวกันเฮาอัดกันแท้
แต่ว่าหันหันหันทั่วอยู่น้ำนั่น
ทั่วเบิด
โอ้ยก็เป่งใส่ทีละให้เนาะ
แม่น
มันเต็มให้นี่ก็เป่งเป่งเป่งต่อไว้นั่นโอ้ยถ้ามีน้ำขังคือยังเจ้านี่หญ้าหลงมาใส่ได้การเลย
เปียงไปให้นี่ให้นี่ก็ลงให้ใต้หันให้ใต้ก็ซ้อนนั่นก็ลงไปหันบัด
อืม หันน้ำไหลใส่หญ้าหลงหันน้ำหน่อยจังใส่แพงโกลา สะดวกสบายน้ำเบิดพี่น้อง คุณนะ บ้านบ้านบ้านหมองนี่บ้านหน้าแซงว่าติ
บ้านหนองหนองแซง
บ้านหนองแซง
หนองแซง
อืมทางอำเภอไชยวานเนาะ
แม่นกันว่าสิบอกไปพุ่นมันสิแล่นโค้งสิกลับมามันไกลเลยบอกกลับมาสิจ้อ
บ่ เออก็มานี่แหละมันตรงมานี่พอดีแล้วนี่ หิงัวก็ ถ้ามันเฮ็ดจบเจียนี่สิได้ดีอยู่นี่สิอัน ปลูกหญ้าปลูกยูใส่อุปกรณ์มีบ่รถไถก็มี ให้ได้มันบ่เพียงก็ปรับแล้วเนาะ
แม่น
ปรับให้มันเพียงซะก่อนจะปลูก
มาว่าก็ไถไถสุกใส่อัน
เออเจ้าไถที่แรกไถแล้วเจ้าก็ปั้นให้มันเพียงๆแบบว่าให้มันลิดเลยเนี่ยเพียงแต่ว่าเปียงน้ำใส่ให้มันไหลผ่านไปเลยนะบ่ต้องให้มันแซ่นี่แม่น้ำบ่ได้หลายนี่แม่
ไถท่อขาด ตะกี้มีทอบดที่มัน
โอ้ยหน้าเพิ่นสะอ่อนหน้าเพิ่นพี่น้อง
มีทอไว้ น้ำสิไหลไปเลยบัด